อัปเกรดเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบ วันที่ 12 เฮ้ย เหมือนผมจะยาวขึ้น เจ้าไก่ราโต้ลาโต้ ปะทะสุดยอดไก่น้อย อุ้ยซูเปอร์ซีซิล3เฮ้ย ของเล่นกับพลังหมัด เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ 63 กันแล้วนะครับผมมาสำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้อัปเกรดเจ้าไก่คุณแม่ซักผ้าจนเป็นเลเวลเต็มไปเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมก็ถือว่าพลังนี่ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายสำหรับในวันนี้เราจะลองมาเล่นเจ้าไก่ราโตลาโต้เจ้าไก่เล่นของเล่นป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะที่น่าจะเก่งกาจกว่าเจ้าไก่ซักผ้าอยู่นะก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีอัปเกรดเจ้าไก่ราโตลาโต้ในวันนี้กันด้วยนะนี่เริ่มมานะครับผมเดี๋ยวเราก็อัปเกรดเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบ วันที่ 12อุ้ยเฮ้ยเหมือนผมจะยาวขึ้นอุ้ยแสดงว่ายิ่งอัปเกรดยิ่งมีความเปลี่ยนแปลงให้ได้เห็นตอนนี้เราก็กลับมาเป็นเจ้านี่ไก่แครกเกอร์ ไก่ซักผ้าลาก่อนนะเจ้าไก่ลาโต้ลาโต้ตัวนี้เหมือนจะโดดเด่นทางด้านอัตราการ critical อุ้ยแต่ว่า defense ค่อนข้างจะน้อยกันเลยนะ185อย่างนั้นล่ะ HP ก็ค่อนข้างเยอะพลัง Attack 1,800 ราคา 720,000 จัดไป โอ้โหเสียงดังยิ่งกว่าเดิมอีกซักผ้าก็ว่า <laughs> แม่เสียงดังแล้วนะมาเจอป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแบบนี้สำหรับตอนนี้นี่เราก็จะอัปเกรดขั้นแรกไปก่อน เอาให้เต็มแล้วก็ออกต่อสู้โอกาสชนะ 10% เจ้าไก่ราโตลาโต้ปะทะกับเจ้าเฮ้ยเจ้าไก่เพนนะผมอุ้ยไม่คิดว่าจะเจอที่นี่ อย่า พลังโอ้ยเฮ้ย หมุนสูสี สูสีก็บ้าแล้วเพื่อนโอ้โห เมื่อกี้ลดเลือดไปได้ครึ่งหนึ่งเอาเรื่องอยู่นะแม่พลังอาวุธของมันเปลี่ยนด่านกันนิดหนึ่งลุยต่อครับผมโอกาส 70% ค่อนข้างสูงนี่ไก่ราโต้ลาโต้ปะทะกับเจ้าไก่ขาว ใช้ได้อย่า พลังโคตรเซียนนี้ปั่นหน้าแตกขอบคุณสำหรับผงสีม่วงควรออนไลน์กันดีไหมสักนิดหนึ่ง สงบหูไปเยอะแม่ไม่เจอปอแปะปอแปะไก่ราโต้ลาโต้ปะทะ ไก่หมอผีเลเวล1เหมือนกัน hello สวัสดี ตาลายไปหมดตอนนี้พลังหมุนจ้าโอ้ย critical เฮ้ย2ทีชนะอุ้ยเอาเรื่องนายนี่โหดจริงๆเลยนะถึงเวลาอัปเกรดเจ้านี่อัปเกรดเจ้าไก่ลาโตลาโต้เลเวล2ใช้เงิน 360,000อู้พลัง HP บวกไปเป็นพันนี่ตอนนี้ 2,700 กับ 3,300 อัตราการคิค่อนข้างโดดเด่นอย่างที่บอกโอกาสชนะ 66% ไก่ราโต้ ปะทะอู้ไก่สีน้ำตาลยี่ตั้งสมาธิปั่นหน้า ตัดขนคอมัน ว้าววิขี้แรงครับผม 6,000 เฮ้ยตัวนี้เอาเรื่องจริงๆต่อไปก็สู้ออนไลน์โอ้ยเจอ20เลยนะเนี่ยสู้ได้อย่างนั้นเหรอไก่ลาโต้ลาโต้ปะทะไก่ขาวออร่าขั้นสูงสุดฮ่าฮ่า สู้ไม่ถอยเฮ้ยจ้า โบะก่อน ตีไม่ค่อยจะเข้าลงไปนอนกองกับผืนคราวนี้ก็อัปเกรดเลเวล3 HP เริ่มเพิ่มขึ้นแบบเยอะๆอัตราการชนะก็ต้องเพิ่มขึ้นเหมือนกันงั้นสินะโอกาสชนะ 65% เจ้าไก่ราโต้ลาโต้ออร่าชมพูปะทะไก่ดำใครจะเป็นฝ่ายชนะเดี๋ยวก็รู้ อุ้ยกระโดดต่ำนี่แล้วก็ออนไลน์กันต่อสลับกันไปเรื่อยๆโอ้โห เจอไก่ขาวเลเวล18ไก่ลาโต้ลาโต้ปะทะไก่ขาวออร่าแดงอย่างนั้นล่ะเฮ้ยอย่า โจมตี HP แทบไม่ลดโอ้โหสนาออัปเกรดไก่ราโต้เลเวล4 HP 7,000 ละเพื่อนตอนนี้ออร่าออกม่วงๆเลเวล4นี่ยังพอสู้ใครได้ไหมนะจะบอกว่าเงินของเราก็ยังเป็น 3,800 กว่าล้านเดี๋ยวดูกันว่าจะเหลือเงินเท่าไหร่นะโอกาสชนะ 59% น้อยจริงๆเจ้าไก่ของเล่นลาโต้ลาโต้ปะทะอุ้ยของเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวจะเอาให้พันกันเลยเพื่อนอย่าโอ้ยหมุนต่อสู้ ว้าเรียบร้อยเกือบตายดีได้โจมตีก่อนเป็นการปะทะของไก่เด็กเกรียนที่สนุกจริงๆมีใครเล่นไก่ราโต้ลาโต้เหมือนเรากันบ้างตอนนี้โอ้โห ไก่สีลุงเลเวล5เจ้าไก่ของเล่นลาโต้ลาโต้ปะทะ สาริมานนกโอ้ยความสง่างามของเธอนี่อุ้ยสุดยอดหมุนไป เพลิงเผาผลาญ <laughs> เสียเงินโอ้โห บานเลยหรือเปล่าเอาละเปลี่ยนด่านแล้วก็อัปเกรดเลเวล5ครับผมเลือดขึ้นหลักหมื่นจนได้โอกาสชนะเอ้ย 61% เจ้าไก่ลาโต้ลาโต้ปะทะไก่เปล่าแม่ไร้ขนฟาดให้ยับยา หมุนสปิน มองไม่ทันละสิ อย่า แบะเอาตายคู่ขี้ทั้งทีนี่ต้องขี้ให้แรงสิเพื่อนอย่า เรียบร้อยกลับมาแก้แค้นอย่าให้เล่นหลายรอบใครที่ไม่ชอบอะไรเสียงดังนี่อาจจะไม่ค่อยชอบเจ้าไก่ตัวนี้นะเพราะแปะตลอดเวลา <laughs> ปะทะเจ้าไก่หุ่นยนต์ไก่ราโต้ลาโต้ปะทะไก่หุ่นยนต์ตัวใหญ่ ไม่ต้องลองเดี๋ยวจะฟาดให้เหล็กบุบเจอกันหน่อยอย่า ตีก่อนโอ้โห โดนไปครึ่งหลอดสุดยอดเลยนะตอนนี้ได้เวลาอัปเกรดเลเวล6เดี๋ยวแป๊บหนึ่งออร่าเป็นสีเขียวอ่อนใช่ไหมอัปเกรดเลเวล6ก็ยังเป็นสีเขียวแล้วก็ HP 16,000โอ้เริ่มเยอะพลัง Attack ก็เริ่มเยอะตาม Defense ก็ยังคงน้อยเหมือนเดิมนะโอกาสชนะ 10% เจ้าไก่ราโต้ลาโต้ ปะทะสุดยอดไก่น้อยอุ้ยเฮ้ยนี่มันซูเปอร์ซีซิล3เฮ้ยของเล่นกับพลังหมัดสุดโหดว้าวซีซิล3โอ้โหโดนคลื่นโอ้โห อะไรวะเนี่ยเจอ แทบทุกตัวเลยนะไอ้เจ้าลาโต้ลาโต้โอ้โห เลเวลเท่ากันเจอเจ้านี่อีกเจ้าไก่ราโต้ลาโต้ปะทะ ไก่แสงอุสาเพนขอซัดแกหน่อยอย่า พลังอุ้ย ชั่วพริบตาอีกแล้วลดเลือดไปได้กระจึงหนึ่งเสียเงินอีกแล้วงั้นสินะตอนนี้นี่ได้เวลาอัปเกรดเลเวล7ออร่าเขียวเข้มHP แบบก้าวกระโดดไปนิดนึงแม่ 25,000 Attack 20,000 Critical ก็ยังสูงเหมือนเดิมเปลี่ยนด่านกลับมาเป็นด่านแรกแม่วนๆกันไปนะโอกาสชนะ 66% เจ้าไก่ของเล่นปะทะไก่บาดเจ็บ ฟาดยับ เสมอกันโอ้โหไม่ตายด้วยโอ้ยอะไรเนี่ยเอาใหม่อย่า หวดทีเดียวนั่นแหละของจริง ไก่ผู้คุมเกมไม่ค่อยได้เจอไก่ราโต้ลาโต้ปะทะไก่สีชมพู ดูก็รู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะจัดไป โอ้โห เรียบร้อยสังหารอัปเกรดเลเวล8 2 ล้านกว่าผมตอนนี้นี่ HP 37,000ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเริ่มจะเยอะโอกาส 35% เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ไก่ราโต้ลาโต้ปะทะไก่เจ้าสาวเลือดเป็นแสนเฮ้ยสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โหขี้แรง ตายคู่อันนี้นี่คือการต่อสู้ครั้งที่4กับเจ้าไก่เจ้าสาวเสียเวลาจริงๆตายซะโอ้โหยังไม่ตายอีกเอ้ย หวดไปโอ้โห โหดจริงๆเลยนะยอมรับเลยว่าโคตรเก่งกาจโอ้ยไก่ลูกเจี๊ยบเอ้ยเลเวล20โอ้โห สุดยอดไก่น้อยใครจะไปสู้ได้ลุย กันหมัด กันแสงไม่ได้ครับผม <laughs> ตัวสลายแม่ตอนนี้นี่เลเวล 9 ครับผม มาความเก่งกาจเพิ่มขึ้นอีกแล้ว ดูค่าพลังตรงนี้สิพอจะสู้กับใครได้บ้างก็ถือว่าเก่งกว่าเจ้าไก่ซักผ้าอยู่ค่อนข้างมากกันเลยทีเดียวโอกาสชนะคราวนี้ 64% ดูสิไก่ลาโต้ลาโต้ วิ่ไก่ขาวธรรมดาตีอย่างรวดเร็ว เรียบร้อยตายซะอัปเกรดเลเวล 10 เลยเพื่อน โอ้ HP เกือบ 100,000 ค่าพลังตามนี้เลยนะตอนนี้ก็ยังใช้เงินอัปเกรดสบายๆอยู่โอกาสชนะคราวนี้ 69 ค่อนข้างเยอะเลือดฉันเยอะขึ้นไก่ราโต้ลาโต้ปะทะไก่ หลายสี ลุย ทีเดียวตายเจอพลังขี้แบบโหดๆออนไลน์เลยจ้า โอ้โห มาเจอเลเวล 1ได้สู้ชนะแน่นอนไก่ราโต้ลาโต้ปะทะไก่แสงอุสา เลเวล 1ได้เวลาแก้แค้นคืนละเพื่อนพลังหมุนปั่น อย่า ตีโอ้โหล่วงเฮ้ยลงไปกองแล้วเพื่อน <laughs> ในที่สุดเราก็สามารถเอาชนะได้ครับผมโอเคสำหรับคราวหน้านี่เดี๋ยวเราก็นี่ค่อยมาอัปเกรดเจ้านี่เป็นเลเวลเต็มให้ดูกันนะส่วนเจ้าซูเปอร์ซีซิล เดี๋ยวได้เห็นแบบว่าร่างจัดเต็มเร็วๆนี้แน่นอน เดี๋ยวค่อยๆมาเล่นให้ดูสำหรับใครที่อยากจะดูเจ้าไก่ลาโต้ลาโต้เลเวล 20 นะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบทำตอนหน้าแบบว่องไวกันด้วยอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ